คนที่ฟ้าลิขิต
ใต้แสงโคมสลัวผู้คนพลุกพล่าน หากคืนนี้ได้พบใครที่ทำให้ใจสั่นไหว นั่นอาจใช่ฟ้าลิขิต ท่านรู้หรือไม่ กลอนที่ข้าท่องไปเมื่อครู่ท่อนสุดท้ายคืออะไร รอยยิ้มของหญิงงามอร่ามใต้แสงเทียน ข้าจินตนาการเห็นภาพของคุณหนูใหญ่เปล่งประกายภายใต้แสงดอกไม้ไฟ
ดอกไม้ไฟเหรอ จีนฝา รีบมาแล้วเฮ้ยงั้นจะรออะไรล่ะฮะ
เสียดาย พวกเราออกไปไม่ได้
กงจืออุย กงจืออุย
ท่านเบาเสียงหน่อยได้ไหม คนจะนึกว่าท่านมีกำลังภายในส่งเสียงไกลได้พันลี้ ดังซะขนาดนี้
มิน่านกในเรือนหายไปเยอะ
กินฝาน นั่งสิ เจ้ารู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร
เทศกาลโคมไฟ
ทายใหม่
เป็นวันสำคัญของท่านกับจินฝานงั้นเหรอ
เจ้านึกว่าข้าวันๆเอาแต่คิดเรื่องรักใคร่ไม่ทำการทำงานเลยหรือไง
แล้วไม่ใช่หรือไง
<laughs> วันนี้เป็นวันฉลองที่เจ้าผ่านด่านแรกสำเร็จยังไงล่ะ
วันซืนโน่น
ไม่ว่าวันไหนก็ต้องฉลอง สายไปนั้นไม่มีหญิงดีมิเกียจค้านเพื่อฉลองให้กับชัยชนะของเจ้าคืนนี้เราไปเดินเล่นที่ตลาดกันเถอะ
ออกนอกสำนัก ช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะแล้วมั้ง
แต่แม่นางอุ๋นก็อยากไปนะ
งั้นเหรอ อยากไปเหรอ ได้ งั้นไปกัน
แต่ว่าแม่นางอินเป็นเจ้าสาวจากข้างนอก ผู้อาวุโสไม่ให้นางออกนอกสำนักแน่
ถ้าจะทำให้ท่านประมุขต้องลำบาก ข้าไม่ไปแล้วข้าอยู่ฉลองคนเดียวก็ได้ พวกท่านไปฉลองเถอะ
ไม่ต้องแจ้งผู้อาวุโสหรอก ข้าพอรู้อุโมงค์ลับ ใช้ออกข้างนอกได้
แม่นางอุ๋นไปเถอะไปแต่งตัวกัน
เดี๋ยวทางในอุโมงค์จะค่อนข้างมืด ข้าจูงมือเจ้าไว้นะ
ยังไม่ทันถึงอุโมงค์ลับ ก็รีบจับมือกันแล้ว ข้างในคงมืดมาก กอดข้าแน่นๆนะ
ข้าก็กลัวเหมือนกัน
งั้นก็ต้องกอดข้าแน่นๆ
น่ากลัวกว่าเดิมอีก
เฮ้ย เห็นแล้วเครียด
ต้องรายงานเบื้องบนไหม
เขาเป็นประมุข ต้องรายงานใครแล้ว
หรือรายงานคุณชายเจ๋อเขาดูแลเรื่องเข้าออกสำนัก
ความคิดดีไป
คุณชายจือ
คุณชายจือ โคมไฟนี่งดงามมากให้คุณชายเจี๋ยเหรอคุณชายเจี๋ยเกิดปีมะโรง
พี่ข้าไม่ชอบของไร้ประโยชน์ แต่นี่เป็นเทศกาลโคมไฟถ้าทำให้ห้องสว่างไสวหน่อยก็น่าจะดี
นายน้อยทำเองเหรอ
พี่ข้าล่ะ ข้ามากินข้าวเป็นเพื่อน
คุณชายเจี๋ยกับคุณหนูสร้างกุนเฉียนกินข้าวกันอยู่เห็นพวกบ่าวจุดถ่านที่ศาลาในสวนด้านหลังน่าจะอยู่ที่นั่น คุณชายจือจะกินด้วยไหม ข้าจะได้ไปแจ้งคุณชายเจี๋ย
ไม่ต้อง
เจ้าค่ะ
คุณชายเจี๋ยชอบอยู่ตามลำพัง ทำไมวันนี้